ครับเราก็จะลองอีเซกิอ่า อี สาม เอ ดี โอ้โหสภาพล้างออกมาให้แล้วครับ เดิมๆครับดูนะครับ เครื่องไม่มีแกะไม่มีเปิดปั๊มเหลืองๆ โอ้โหขาวๆเหลืองๆครับ รุ่นนี้จะเป็นเรื่องแรงม้าเยอะนะตัวนี้ดูมูเล่มูเล่โตปึ๊กเนี่ย อี สาม เอ ดี เนี่ย เราก็จะผ่านน้ำให้ทุกตัวนะครับนี่ติดเครื่องเราก็จะผ่านน้ำให้อ่าเอาฟังเสียงเลยครับน้ำมันก็ไว้บนอย่างเดียว อืม โอ้ เรื่องนะครับ ดูน้ำมันเครื่องด้วย โอเค โอ้ ไอไม่หลวมครับภาพเนี่ย โอเคไหมครับ โอ้กำลังดีเนี่ยเร่งติดมือเนี่ย อ่า โอ้ แล้วครับ ภาพตัวนี้ ไม่มีไอไม่มีหลวม ผมกระดับหลังปั๊มนี่นะ นี่ขาดับอยู่หลังปั๊มนะครับนี่ ใช้หลังดับเลย โอ้โหแรงอัดแรงเหวี่ยงสุดยอดครับแจ๋วครับ